สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ชมโรงเรียนบ้านมะอึจังหวัดร้อยเอ็ดไปแล้วในหนึ่งตอน ซึ่งเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ใช้ Active Learning นำไปสู่กระบวนการที่จะทำให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนในช่วงของปฐมวัยไปแล้ว High Scope ก่อให้เกิดเด็กสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และในตอนต่อไปนะคะ ก็ยังเป็นอยู่โรงเรียนบ้านมะอึอีกเช่นกัน แต่คราวนี้เราไปเจาะลึกที่ป.1 นะคะ ซึ่งจะทำให้เราเห็นเลยว่าแผนการจัดการเรียนรู้ที่แทรกสอดเข้าไปในเรื่องของ Active Learning แล้วนำไปสู่สมรรถนะผู้เรียนทำให้เด็กเกิดศักยภาพ ดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้อย่างไร ลองติดตามชมกันค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมนักเรียนนะคะในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีโดยใช้สื่อของจริงดึงประสบการณ์เดิมของนักเรียนออกมาซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมทางด้านสติปัญญาทั้งนี้ควรครอบคลุมทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมด้วยอาจจะเพิ่มเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายและท่าทางหรือการใบ้คำเกมทายปัญหาเพื่อเพิ่มความสนุกสนานและมีปฏิสัมพันธ์ของกันและกันและใช้เวลาไม่มากนักนะคะ การจัดลำดับการเรียนรู้ที่แบ่งการเรียนรู้ออกเป็นขั้นตอนย่อยๆที่นักเรียนสามารถตามและก็เรียนรู้ได้ดีมากและมีการตรวจสอบว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้ตามทันตามขั้นตอนที่ครูได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ไว้หรือไม่ เพิ่มเติมในเรื่องของการเรียนรู้ในกระบวนการกลุ่มนะคะซึ่งตรงนี้อยู่ในสมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีมโดยมีการตกลงหรือกระตุ้นให้เด็กทุกคนช่วยกันคิดว่า ในการทำงานกลุ่มเนี่ยต้องแสดงความคิดเห็นหรือใช้ทักษะในการฟังเพื่อตามความคิดของเพื่อน ฟังดูว่าเพื่อนคิดหรือเหมือนต่างกับเราอย่างไรอะไรที่เรานำไปใช้ได้รวมถึงการตัดสินใจร่วมกันในการทำงานกลุ่ม เมื่อจบกิจกรรมแล้วนะคะ แต่ละช่วงของวันเนี่ยคุณครูก็พาเด็กสะท้อนว่าเอ๊ะวันนี้เราได้ฟังหรือได้ยินความคิดอะไรใหม่ๆจากเพื่อนๆหรือคุณครูได้บ้าง ในรูปแบบของการพูดการเขียนวาดภาพหรือการสนทนา ด้วยท่าทางอะไรก็ได้นะคะ เพื่อบ่มเพาะทักษะการเรียนรู้และเสริมสร้างสมรรถนะการสื่อสารค่ะ
อ้าวคุณครูมีอะไรอีกนะคะ อะไรเอ่ยอยู่ในนี้ค่ะ แยมพูดตามค่ะแยม ค่ะ แยม ค่ะ
การจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็นการเรียนรู้เชิงรุกค่ะที่นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมคิดร่วมทำในกิจกรรมนะคะช่วยพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนด้านการคิดและการสื่อสาร มีการใช้ทั้งสื่อของจริงและบัตรคำนะคะแล้วให้อ่านออกเสียงคำซึ่งก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยคิดเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นและก็จดจำได้ทั้งคำและก็ความหมายซึ่งคุณครูนั้นอาจจะลองเพิ่มสื่อที่เป็นรูปภาพประกอบคำศัพท์ด้วยก็ได้นะคะ การฝึกการแจกลูกสะกดคำนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงคำและเขียนคำได้ถูกต้องนอกจากนั้นการให้นักเรียนนั้นทำกิจกรรมเป็นรายบุคคลและรายกลุ่มนะคะก็จะช่วยขยายความคิดและประสบการณ์ของนักเรียนให้กว้างขวางขึ้น และการสรุปบทเรียนด้วยการให้นักเรียนทุกคนนั้นช่วยกันสรุปลักษณะของคำในมาตราแม่กรมก็จะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจได้ถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญนะคะที่จะขอเสริมก็คือการย้ำซ้ำทวนค่ะและเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมชาตินะคะอีกประการหนึ่งการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนให้เกิดขึ้นภายใน1ชั่วโมงหรือใน1หน่วยการเรียนรู้นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากค่ะมันต้องอาศัยเวลาในการบ่มเพาะสะสมและก็ต่อยอดนั่นก็คือว่าในการจัดกิจกรรมนั้นนะคะเราต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะอยู่เสมอๆนะคะ ทุกคาบหรือทุกหน่วยที่เราสอนเลยล่ะค่ะ
อ่านพร้อมกันค่ะ ซ่อม อ่านว่า
เราสังเกตอยู่2จุดนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อไปถึงการสร้างสมรรถนะผู้เรียน เราก็จะดู การสอนของคุณครูค่ะ และก็ดูพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ วันนี้ที่พบเห็นก็คือคุณครูออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ ชัดเจน มีการวางแผน มีการออกแบบ การจัดการเรียนการสอนที่เป็นขั้นตอนนะคะมีการนำเข้าสู่บทเรียน โดยดึงความรู้เดิมของนักเรียน ดึงสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยอยู่แล้ว เชื่อมโยงกับ วิถีชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ แล้วก็ ในกิจกรรมการเรียนการสอนคุณครูก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดได้ร่วมปฏิบัติกิจกรรมด้วยกันนะคะ มีการใช้สื่อประกอบการเรียนที่ให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย เพราะว่านักเรียนคุ้นเคย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พบก็คือคุณครูก็ใช้คำถามในการกระตุ้นให้นักเรียนร่วมตอบคำถามด้วยนะคะ ส่วนพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้นป .1 นะคะก็จะมีส่วนในการเรียนรู้ตามที่คุณครูได้ ออกแบบและก็ชี้แนะไว้นะคะนักเรียนมีความกระตือรือร้นสนใจร่วมกิจกรรม แล้วก็ร่วมกันตอบคำถามนะคะอันนี้ก็มองเห็นว่านักเรียนชั้นป .1 มีความสามารถในการคิดในการแก้ปัญหาที่จะตอบคำถามของคุณครู อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียน ร่วมปฏิบัติกิจกรรมโดยทำงานกลุ่มค่ะก็เห็นว่านักเรียนมีความสามารถในการใช้ทักษะ ในการทำงานร่วมกัน เป็นทักษะการใช้ชีวิตเบื้องต้นนะคะแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆในกลุ่มนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พฤติกรรมที่สังเกตได้ก็คือนักเรียนมีความสามารถในการนำเสนอผลงานกลุ่มนะคะสามารถสื่อสารสิ่งที่ นักเรียนคิดสิ่งที่กลุ่มของเราคิดให้กับผู้อื่นได้รับทราบนะคะกิจกรรมที่ได้พบเห็นในชั้นเรียนวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่คุณครูสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมาเพื่อจะส่งต่อให้นักเรียนได้เกิดทักษะและก็หวังว่ากิจกรรมที่นักเรียนได้ใช้ทักษะใช้ความรู้ตรงนี้จะส่งผลต่อสมรรถนะของผู้เรียนในโอกาสต่อไปค่ะ
ราวครับ
คม
อะไรคะ
คม
ชมชมแล้วคำว่าอะไรอีกคะ
คม
คมเก่งมากค่ะคม มีคำว่าอะไรอีกคะ
ลม ลม
ลม
ลม
จากการสังเกตคุณครูผู้สอนในห้องเรียนนะครับ ก็จะพบว่าคุณครูใช้สื่อการเรียนการสอนที่ค่อนข้างหลากหลาย และสื่อเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน ดังนั้นการใช้เอกสารสื่อการเรียนรู้ที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก จะนำไปสู่การส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยกระบวนการวัดและประเมินผลของคุณครูที่สอนภาษาไทยเนี่ยจะมีความหลากหลาย และก็ ใช้วิธีการที่หลากหลายมากนะครับ อย่างเช่นวิธีที่1เนี่ยเราจะพบว่าคุณครูมีการประเมินภาคปฏิบัติของผู้เรียนขณะที่จัดการเรียนการสอน เพื่อตรวจสอบทักษะการอ่านออกเสียงในช่วงที่ผู้เรียนอ่านออกเสียงคำที่มีตัวสะกดแม่กม ดังนั้นแต่ละช่วงของการจัดประสบการณ์หรือการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยจะมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยสะท้อนความสามารถผ่านการปฏิบัติด้วยการอ่านคำหน้าชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของการประเมินภาคปฏิบัติดูความสามารถของเด็กจากการปฏิบัติจริง ประเด็นที่2เนี่ยเราจะพบว่าคุณครูเนี่ยขณะที่จัดการเรียนการสอน มีการตรวจสอบความสามารถของผู้เรียน ว่ามีทักษะในการเขียนเพื่อการสื่อสารไหมจากมีตรวจสอบผู้เรียนในเรื่องของการเขียนตัวสะกดแม่กมในใบงาน ดังนั้นการใช้สื่อที่เป็นใบงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินการเรียนรู้ ก็จะทำให้เด็กมีความสามารถในเรื่องของการเขียนและการสื่อสารได้ ประเด็นที่3เนี่ยเราจะพบว่าขณะที่คุณครูจัดการเรียนการสอนเนี่ยผ่านการสั่งงาน ผ่านใบงาน ดังนั้นผลจากตัวใบงานเนี่ยก็จะนำมาสู่การตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของเด็ก โดยการตั้งคำถามระหว่างที่คุณครูจัดการเรียนการสอน ดังนั้นการตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของเด็กระหว่างการเรียนเนี่ยถือเป็นการส่งเสริมหรือพัฒนาด้านการอ่านการเขียนการสื่อสารได้ดี แล้วมีการสังเกตพฤติกรรมนะครับระหว่างที่ผู้เรียนเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมอีกด้วย ดังนั้นโดยสรุปจากการจัดการเรียนการสอนของคุณครูภาษาไทยเนี่ยพบว่าวิธีการประเมินหลากหลาย มีการใช้สื่อหรือ อุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนใกล้ตัวเด็กนะครับมีการสังเกต มีการตรวจสอบความรู้ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้สะท้อนคุณภาพของผู้เรียนที่ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ความสามารถทักษะกระบวนการ รวมถึงคุณลักษณะของผู้เรียนขณะที่เกิดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีครับ
เป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านเราไปมาได้สะดวก เด็กน้อยก็มีพัฒนาการดีครูก็ติดตามการผลเรียนของนักเรียน ตลอด มีหยังเดือดร้อนก็ปรึกษาครูได้ไหมค่ะ ไปมาหาสู่ครูได้ตามสบายบัดนี้ผักที่ว่านักเรียนปลูกไว้ก็สามารถ ให้แม่ครัวไปเฮ็ดอาหารกลางวันให้เด็กน้อยรับประทานได้ ผู้ปกครองสิเอาไป เฮ็ดกินนำกลับกันไปเฮ็ดกินนำก็ได้ค่ะ ครูซุคน หนูบอกซื่อซะเรียสอนดีอีหลีค่ะ ทางในเมืองนี่เพิ่นก็ได้ย้ายลงมาเรียน